มีบริการมาเฝ้าหน้าบ้านให้ด้วยค่ะทุกวันเลย สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ นุกก็เลิกงานมานะคะ ก็เด็กๆก็เฝ้าหน้าบ้านไว้รอทุกวันนะคะ รอกินอาหารนะคะ ก็ได้ให้เขากินอาหารกันเสร็จแล้วก็ นุกก็กลับไปเคลียร์เด็กๆในบ้านนะคะ นี่กินอยู่ข้างบ้านเราเองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองว่าเลี้ยงแมวเยอะนู่นนี่นั่นนะคะ กินอยู่ข้างบ้านเราเองไม่มีใครมาวุ่นวายนะคะ เสร็จแล้วก็จะตัดคลิปไปที่เด็กๆในบ้านนะคะ ว่ากลางค่ำกลางคืนถ้านุกปล่อยพวกชบา กับพี่น้องของเขาออกมาเล่นนะคะ ถ้าปล่อยออกมาจากกรงนะคะ ก็ต้องปล่อยเขาบ้างนะคะ ให้เขาได้มาวิ่งเล่น ผ่อนคลายนะคะ เขาจะไม่ถูกกันกับแม่สามสีเหมียวเล็กอิงฟ้าแล้วก็พี่ถุงทองจริงๆแล้ว พี่ถุงทองเขาไม่มีอะไรกับใครหรอกค่ะ เขาก็อยู่เฉยๆแต่ว่า พวก อัญชันชวนชมก็มีขู่กันบ้างนะคะ ขู่กันก็เลย ต้องให้น้องอยู่ในนี้ก่อนนะคะ ส่วนพวกเด็กๆก็ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ตัวเล็กๆเนี่ยเขาอยากเข้ามาด้วยเฉยๆนะคะ ก็เลยให้เขาเข้ามา อิงอยากออกไปแล้วนะคะเนี่ย อิงฟ้า อยากออกไปแล้ว พี่ทองก็อยากออกไปแล้ว เพราะว่า อยู่ในนี้มันร้อนนะคะ แต่ก็เปิดพัดลมให้อยู่นะคะ พากันหลบอยู่ในนี้ก่อนให้พวกชบาเขาวิ่งเล่นจนเหนื่อยก่อน แล้วก็เข้ากรงนะ แล้วจะได้เปิดประตูให้พวกหนูออกไปนะ <laughs> ชีวิตนี้ <laughs> ดิ้นไปดิ้นมาแล้วพี่ทองหงุดหงิดแล้วทีนี้ FC ถามว่าพี่ทองคนไหนก็คือนี่นะคะ พี่ทองจะ เป็นตัวอ้วนๆสีส้ม แล้วก็ขาข้างซ้ายของเขาจะพิการนะคะ ก็เลยเรียกว่าถุงทองแมวสามขานะคะ มี FC ท่านถามมานะคะ แล้วก็ ปล่อยเด็กๆออกมาแล้วนะคะ เอาพวกชบาเข้ากรงแล้วค่ะ วันนี้นุกก็เจอขาวนะคะ เจอขาวน้อยด้วย นุกก็เตรียมอาหารไปทุกวันนะคะ ให้น้องได้กินนะคะ ส่วนเรื่องว่าทำไมไม่เอาน้องเข้ามาเลี้ยง ขาวน้อยเขา กระดิกหางใส่นุกก็จริงนะคะ แต่เวลาเราจะไปจับไปแตะตัวเขาจริงๆเนี่ย เขาก็ถอยแล้วเขาก็ขู่แบบ เขาระวังตัวอยู่นะคะ เขาระวังตัว แล้วนุกก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเอาน้องเข้ามาในบ้านเอามาอยู่ แล้วแมวจะอยู่ยังไงนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้จักนิสัยของขาว แต่นุกไม่ได้รังเกียจขาวนะคะ ไม่ได้รังเกียจขาวน้อยหรือหมาน้อยที่ทุ่งนานะคะ นุกสงสารเขาอยู่ นุกกำลังคิดว่า จะให้คนรู้จักเอาน้องไปเลี้ยงเอาน้องไปดูแลแล้วก็อาจจะช่วย อาหารเขาบ้างเงี้ยค่ะกำลังคิดอยู่นะคะกำลังคิดมองว่าใครดี จะให้ใครช่วยดีนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็รอกินอาหารกับนุกทุกวันนะคะตอนช่วงนี้เห็นบ่อยมากนะคะช่วงเช้าที่นุกไปโรงเรียนนะคะ น้องก็ใช้ชีวิต มันจะมี พวก เถียงนาพวกอะไรกระท่อมนาอยู่แถวนั้นอยู่นะคะน้องก็คงจะอยู่แบบนั้นนะคะหลบแดดหลบฝนแต่มีแหล่งน้ำให้กินอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆคิดนะคะว่าจะ เอายังไงดีนะคะเพราะว่าถ้าเข้ามาบ้านแล้ว แมวเขาอาจจะอยู่แบบระแวงไม่มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดก่อนนะคะคิดก่อน อย่าเพิ่งว่ากันนะคะว่าทำไมไม่ช่วยน้องนะคะ สำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ